สวัสดีทุกคน
ทุกคนเบาๆนะก็คือน้องข้าวหอมอ่ะ
เบาๆเสียงดังเลย
ไม่เอาก็คือน้องข้าวหอมอ่ะแอบย่ามา มาเล่นของเล่นนะ จะเรียกเล่นของเล่นก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เล่นของเล่นนะก็คือเราก็จะมารีวิวกันอันแรกนะก็จะเป็น พวงกุญแจ Care Bear นะคะก็จะเป็น
เสียงดังกว่านี้นิดนึง
ก็จะเป็นของแท้เลยนะทุกคน นี่แล้วก็เป็นพวงกุญแจสกุชชี่นะคะ นี่ค่ะ เหตุที่ซื้อมานะคะเพราะว่าคนไข้เนี่ยต้องเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็คือหนูอะไข้อยู่แต่หนูอะไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะคะแต่ว่าหนูแค่ไข้เฉยๆนะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ Care Bear นะมันมีอีกสี
รีวิวช้าๆเลยลูกให้คนอื่นได้เห็นด้วย
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นแรกนะ
โอเค
นี่ค่ะ แล้วก็แผ่นที่สอง ก็จะเป็น Care Bear ทั้งหมดเลยนะ
ไหนดู Care Bear ช้าๆนี่
นี่ จริงๆเราเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ชอบ Care Bear ขนาดนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือติดมากนะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น Care Bear
Care Bear เหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยค่ะ
นี่
แล้วก็ก็จะมารีวิวสติกเกอร์ ต่อเลยอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์คุโรมินะคะเดี๋ยวก็จะ
สติกเกอร์อะไรนะ
สติกเกอร์คุโรมิค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเสื้อเลยนะ
นี่เสื้อ
นี่ค่ะ
โอ้เท่าไหร่เนี่ยแปดแผ่นทั้งหมด มันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ต้องแกะออกมาเองค่ะเดี๋ยวจะแกะ
นี่
ให้หนึ่งแผ่นนะคะก็ดึงออกมาเลยค่ะแต่ถ้าขาดเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าของน้องเนี่ยก็ขาดเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะติดมาเพื่ออะไรเหมือนกัน นี่ค่ะ นี่เลยเราก็จะมารีวิวแต่แต่ละแผ่นกันนะนี่ก็จะเป็นแผ่นแรกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแผ่นที่สองอุ้ยกับได้เมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นแผ่นที่สามนะคะ เดี๋ยวพอหนู ทำเสร็จเนี่ยหนูก็จะมาบอกชื่อแต่ละตัวกันค่ะ นี่นะคะ แผ่นที่สี่
สาม
สี่แล้ว
เอาแผ่นที่สี่
แผ่นที่สี่ค่ะแล้วก็แผ่นที่ห้านะคะ แผ่นที่ หกค่ะนี่ค่ะ แผ่นที่เจ็ดค่ะนี่ แล้วก็มาสุดท้ายก็จะเป็นแผ่นที่แปดค่ะ ถ้างั้นเราจะไม่รอช้านะคะ เราก็จะมาบอกชื่อตัวละครกับตัวละครเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องโคโรมินะคะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามันคือชื่ออะไรเนาะ นี่โคโรมิเขียนแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น My Melody ค่ะ